ตรงขามกับร้านใบ
มื้อนี้พากันมาตลาดพี่น้อง พอดีพี่สาวนอนโรงบาลเนาะก็เลยไปเยี่ยมพี่สาวนอนอยู่โรงบาลแล้วเสร็จแล้วก็เลยสิกลับบ้านเลย ซื้อผลไม้ไปกินบ้างพี่น้อง หมากทันน้อยหวานหวาน หมากทันน้อยเบิ่งผลไม้หลายหลายเบิ่งพี่น้องอันนี้เป็นส้ม แม่นหยังพ่อค้าคือเหลียวเบิ่งพ่อค้าเฮ็ดอีหยังนั่น อันนี้สิเป็นส้มอีหยังล่ะ ส้มสายน้ำผึ้ง ส้มสายน้ำผึ้งโลละ50 บาท
พอได้กินสองหน่วย
อันนี้3 โล 100โลละ30มันนี่สิเป็นส้มบางมดเนาะ
มันแซ่บ
แม่นบ่แม่ค้านี่ส้มบางมด อันนั้นส้มสายน้ำผึ้ง
สมเนี่ย
อันนี้ก็ส้มบางมด
จังหวัด
มากับพี่สาว ยายจะเอาอย่างไร
แม่นสมซาถัง
แต่เจ้าเอาบ่บักพันหน่อย ไปเอาแล้วเนี่ยถุง ซิมบางหวานหวาน หมากคันหน่อย เอาสม สายน้ำผึ้งใหญ่ทั้งนั้นอันนี้บางมด บางมดจะหวาน ซิมบ่เอาแกให้ข่อยซิมจากหิมนะ เชี่ยให้พี่น้องเบิ่งน้ำแน่ เอามาให้ซิมแน่ เห็นว่าซื้อบักทันแล้วก็ให้ซิมบักสมแน่แม่ค้าก็ได้แม่ค้าใจดีสวยงาม เห็นว่าข่อยซื้อบักทันเลยข่อยซิมบักสมน้ำแน่ เพิ่นคือว่าหวานนี่ฮะจะ ซื้ออีกเมื่อนั้นเนาะ
ย่านแต่ตัว
ย่านแต่ตัวกันแต่ว่าแม่ค้าก็ ใส่เสื้อสีสดใสค่ะกับ เข้ากันกับอันสุ่มพอดีแล้ว
สีส้ม
องุ่นรสจากบาทจ้าพ่อค่ะ
เอามาลบ70 บาทครับ
โลละ70 บาท
ไล่เมตร70 บาท
องุ่นไล่เม็ด70 บาทมาพี่น้องมาซื้อน้ำกันน่ะ
สุดเลยอีแม่
อยู่เมียงบอระบือ อันนี้เป็นส้มไม่ยังก่อนเพิ่นเอิ้นส้มหยังก่อนเนี่ย
เออสมตาถัง
ส้มสาทาง
เบิดได้เปลี่ยนเนี่ย
ถุงละจักบาทแม่ค่ะ
ให้มา5 บาทถุงละ25 บาท
ให้มาอีกมาทันน้อยน่ะนะขายดีต้นไหนเสียต้องข่อยซิมใหม่ว่าหวานพอเลยซื้ออีกแล้ว อันนี้ลำไยค่ะลำไยโลละ45
ให้มันมีอีกอยู่
ลำไยโลละ45ชมพู50องุ่น70
เบิ่งว่าบักทันน้อยกับอันนี้นะ
70 80มะม่วงสุกกะโลละ35โอ้อันนี้มะม่วงดิบโลละ20
บ่ยายถุงเดียวเสียยายนี่
ฝรั่งจิมจู ไลเม็ด อันนี้ไก่แก้วมังกรโอ้ผลไม้ละไม้หลายค่ะอันนี้สาลี่ลูกละ10 บาท มะขามหวานแก้วมังกร แอปเปิลหน่วยละ10 บาทโอ้มันแก้วหนึ่งก็มีตัวใหญ่โลละ25
นิสัยอันมันบัวหิมะตัวนั้นนะ
เอาตี <laughs> ถ่ายคลิปอย่างดี
ถ่ายคลิปอย่างดี
โอ้ยพี่น้องข่อยเว้าผิด <laughs> ข่อยอย่าอายคนเด้อบัดเนี้ย
บัวหิมะเขากินสด
โอ้ยถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งอย่างดี มันแก้วหนึ่งเป็นบัวหิมะโอ้ยอย่าอายคนเด้อ อันนี้บัวหิมะโลละ25อันนี้ทับทิมทับทิมโลละ25โอ้สับปะรด
แต่ละบักหลายได้หยัง
สับปะรด
บักหลายจะได้หยังที่เรียนได้ไหน
สับปะรดหวานบ่แม่ค่ะ
หวานอมเปรี้ยวจ้า
หวาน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 
หวานอมเปรี้ยว
ทำให้ยายชิมเลยครับ
เอาพี่น้องมาซื้อเด้อพี่น้องเด้อนี่ร้านติดถนนอยู่บอระบือเนาะจ้าเนาะ พ่อค้าใจดีแม่ค้าใจดีโอ้ยเอาแขวกัดถุงบักทันพร้อม
มาท่านมากินน้ำข่อย เนื้อเนื้ออื่นหัดเสีย
อะไรคุณยายถุง
ถุงนี่สิหวานคือถุงของข่อยบ่ล่ะเนี่ยบักทันน้อยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ทางนี้มีกล้วยกล้วยหอม หวีละ80 90หวีละ100มีแต่หวีใหญ่ๆกล้วยหอม กล้วยหอมทอง
เป็นโล้นรถ
บ่อันคนอยู่ผู้เดียว
น้องพี่น้อง
ก็ยังที่บาท บาทนั่นเลย
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อเด้อจ้า อยู่
นี่ก็ว่าตัวนี้ให้25 บาท
บรบือเด้อจ้าติดถนนใหญ่เลย
หวานดีก็ตัวใหญ่อีก
มาพี่น้องผลหมากละไม้หลายอย่างมาก มีแต่แนวแซ่บๆ